กล้ามเนื้อลำตัว หรือเรียกว่า muscle of the trunk แบ่งออกเป็นกลุ่ม ได้ดังนี้ 1. กล้ามเนื้อลำตัวด้านหลัง หรือเรียกว่า muscle of back 2. กล้ามเนื้อของทรวงอกด้านหน้า หรือเรียกว่า muscle of chest 3. กล้ามเนื้อท้อง หรือเรียกว่า muscle of abdomen และ 4. กล้ามเนื้อที่ช่วยในการหายใจ หรือเรียกว่า muscle of respiration มาเริ่มกันที่กล้ามเนื้อลำตัวด้านหลัง ซึ่งจะประกอบไปด้วย กล้ามเนื้อชั้นตื้น และกล้ามเนื้อชั้นลึก โดยที่กล้ามเนื้อชั้นตื้น เช่น กล้ามเนื้อทราพิเซียส กล้ามเนื้อลาติซิมัส ดอไซ จะไม่ค่อยมีบทบาทในการเคลื่อนไหวของหลัง แต่จะช่วยในการเคลื่อนไหวของไหล่และแขน ส่วนกล้ามเนื้อชั้นลึก เช่น กล้ามเนื้อ iliocostalis lumborum กล้ามเนื้อ longissimus thoracis และกล้ามเนื้อ spinalis thoracis กล้ามเนื้อกลุ่มนี้มีความแข็งแรงมาก ทำให้เกิดการเหยียดตรงของกระดูกสันหลัง และยังช่วยในการงอกระดูกสันหลังไปทางด้านข้างด้วย ลึกลงไปอีก ยังมีกล้ามเนื้อที่ยึดระหว่างปุ่มกระดูกสันหลังของกระดูกสันหลัง เพื่อให้มีความมั่นคงของกระดูกสันหลัง และทำให้เกิดการหมุนของลำกระดูกสันหลัง ได้แก่ กล้ามเนื้อมัลติฟิดัส กล้ามเนื้ออินเตอร์สไปนอล กล้ามเนื้ออินเตอร์ทรานเวอร์ซาริไอ และกล้ามเนื้อโรเตเตอร์ ต่อไปเราจะมาดูรายละเอียดคร่าวๆ ของกล้ามเนื้อชั้นตื้นกัน เริ่มที่กล้ามเนื้อทราพิเซียส หรือเรียกสั้นๆว่าแทรปเป็นกล้ามเนื้อหลังส่วนบน แผ่ปกคลุมตั้งแต่ คอ บ่า ไหล่ และหลัง โดยชื่อของกล้ามเนื้อนี้ เป็นการตั้งชื่อตามรูปร่าง โดยที่ถ้ากล้ามเนื้อนั้น มีรูปร่าง เป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน หรือสี่เหลี่ยมคางหมู จะเรียกว่าทราพิเซียส ซึ่งแปลว่า สี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า หรือสี่เหลี่ยมคางหมู กล้ามเนื้อนี้มีจุดเกาะต้น ที่ฐานกะโหลก ถึงกระดูกสันหลังส่วนอก ชิ้นที่ 12 หรือที่ 12 และมีจุดเกาะปลาย อยู่ที่บริเวณกระดูกสะบัก กล้ามเนื้อทราพิเซียสแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันคือ มัดบน หรือเรียกว่า upper trapezius มัดกลาง หรือเรียกว่า middle trapezius และมัดล่าง หรือเรียกว่า lower trapezius โดยที่มัดบน ถ้าทำงานข้างเดียว จะทำหน้าที่ในการเอียงคอ ยกไหล่ และหมุนสะบัก ถ้าทำหน้าที่สองข้างพร้อมกัน จะช่วยพยุงคอไม่ให้ตก ส่วนมัดกลางทำหน้าที่ในการดึงสะบักเข้าหากัน และมัดล่าง จะช่วยมัดบน ในการหมุนสะบัก ต่อไป จะเป็นกล้ามเนื้อลาทิซิมัส ดอไซ ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อหลังส่วนล่าง อยู่ชั้นนอกสุด แผ่ปกคลุม ตั้งแต่หลังตอนล่าง ขึ้นไปกลางหลัง ตลอดจนสีข้าง เป็นกล้ามเนื้อที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายตอนบน และเป็นกล้ามเนื้อที่กว้างที่สุดในร่างกาย ซึ่งชื่อนั้นเป็นคำแปลตรงตัว โดยที่คำว่า latissimus แปลว่า กว้างที่สุด และคำว่า dorsi แปลว่า หลัง ดังนั้น latissimus dorsi จึงหมายถึง กล้ามเนื้อหลังที่กว้างที่สุด โดยมีจุดเกาะต้น อยู่ที่กระดูกสันหลังส่วนอก ชิ้นที่ 7 ถึงเอว ชิ้นที่ 5 ส่วนจุดเกาะปลาย จะอยู่บริเวณ ร่องบนของกระดูกต้นแขน กล้ามเนื้อนี้มีหน้าที่ในการเหยียดอกและบิดเข้าในของหัวไหล่ และกดกระดูกสะบัก และช่วยดึงต้นแขน เข้าหาลำตัว ไปข้างหลัง โดยแผ่นขาวๆ ที่อยู่ระหว่าง latissimus dorsi เรียกว่า thoracolumbar fascia ซึ่งเป็นพังผืดที่หนาและใหญ่ที่สุดในร่างกาย มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด พังผืดนี้จะทำหน้าที่ส่งถ่ายแรง จากเอว สะโพก และเชิงกรานของลำตัวข้างหนึ่ง ไปยังหลังช่วงบน หรือแขน หรือไหล่ของลำตัวอีกข้างหนึ่ง โดยมีศูนย์กลางของแรง อยู่ที่หลังส่วนล่าง ต่อไปจะเป็นกล้ามเนื้อรอมบอย หรือเรียกว่า กล้ามเนื้อแอ่นอก จะอยู่ใต้กล้ามเนื้อมัดกลาง ของกล้ามเนื้อทราพิเซียสมีอยู่สองมัดคือ มัดใหญ่ หรือ major และมัดเล็ก หรือ minor โดยที่ minor จะเกาะกระดูก C7 ถึง T1 กับขอบสะบักในด้านบน ส่วน major จะเกาะกระดูก T2 ถึง T5 กับขอบสะบักในส่วนที่ต่ำลงมาจาก minor มีหน้าที่แอ่นอก ดึงสะบักเข้าหากัน และหมุนสะบักเอียงลงล่าง ต่อไปจะเป็นกล้ามเนื้อ ควาดราตัส ลัมโบรัม หรือเรียกสั้นๆว่า กล้ามเนื้อ QL เป็นกล้ามเนื้อมัดลึก อยู่บริเวณหลังตอนล่าง หรือบริเวณเอว มีจุดเกาะต้น อยู่ที่ขอบด้านบนของกระดูกเชิงกราน และจุดเกาะปลาย อยู่ที่กระดูกส่วนอก ซี่ที่ 12 หรือ T12 และกระดูกส่วนเอว ตั้งแต่ L1 ถึง L5 มีหน้าที่ในการรักษาสมดุลของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว ช่วยในการเอนตัวไปด้านข้าง เหยียดหลัง แอ่นหลังล่าง ยกสะโพกขึ้น รวมถึงช่วยในการหายใจ ต่อไปจะเป็นกล้ามเนื้อของทรวงอกด้านหน้า หรือเรียกว่า muscle of chest มีกล้ามเนื้อที่สำคัญสำคัญ ดังนี้คือ กล้ามเนื้อ pectoralis และกล้ามเนื้อ serratus anterior มาเริ่มกันที่ กล้ามเนื้อ pectoralis กล้ามเนื้อ pectoralis ประกอบด้วย กล้ามเนื้อ pectoralis major และ minor โดยที่คำว่า pectoral แปลว่าทรวงอก ส่วนคำว่า major แปลว่า ใหญ่ และคำว่า minor แปลว่า เล็ก ดังนั้นจึงหมายถึง กล้ามเนื้อมัดใหญ่ และมัดเล็ก ที่อยู่บริเวณทรวงอก กล้ามเนื้อนี้มีลักษณะที่สำคัญดังนี้คือ กล้ามเนื้อ major เป็นกล้ามเนื้อทรวงอกมัดใหญ่ รูปสามเหลี่ยม คลุมอยู่บนอก และทับอยู่บนกล้ามเนื้อ minor ทำหน้าที่ในการหุบแขน หมุนต้นแขนเข้าด้านใน ช่วยยกแขน ใช้ในการผลัก ขว้าง ปีนป่าย รั้งแขนให้มาทางด้านหน้า ทำให้ไหล่คงรูปอยู่กับที่ กล้ามเนื้อ pectoralis major แบ่งออกเป็น 3 ส่วน ตามจุดเกาะต้น ได้แก่ ส่วน clavicular head กล้ามเนื้อส่วนนี้ เป็นกล้ามเนื้อ อกส่วนบน เป็นส่วนที่ยึดเกาะกับกระดูกไหปลาร้า หรือ clavicle และกระดูก humerus โดยวางตัวในแนวขวาง ด้านบนของส่วนอกทำงานเป็นหลักเมื่อแขนอยู่ตำแหน่ง 45 องศา ส่วน sternal head เป็นส่วนที่ยึดเกาะกระดูกอก หรือ sternum และกระดูก humerus โดยวางตัวในแนวขวางหน้าอกทำงานเป็นหลักเมื่อแขนอยู่ตำแหน่ง 90 องศา และส่วน abdominal head กล้ามเนื้อส่วนนี้มีจุดเริ่มจากกล้ามเนื้อท้อง และกระดูก humerus โดยวางตัวพาดผ่านส่วนล่างของหน้าอกทำงานเป็นหลักเมื่อแขนอยู่ตำแหน่ง 135 องศา กล้ามเนื้อ pectoralis minor เป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ใต้กล้ามเนื้อ pectoralis major ยึดเกาะกับกระดูกสะบัก หรือ scapula ที่ตำแหน่ง coracoid process และกระดูกซี่โครงซี่ที่ 3 4 และ 5 ทำหน้าที่ในการดึงหัวไหล่ไปทางด้านหน้า และลงล่าง นอกจากนี้ยังเป็นกล้ามเนื้อที่ช่วยในการหายใจอีกด้วย ต่อไปจะเป็นกล้ามเนื้อ serratus anterior ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อขนาดใหญ่และโค้ง อยู่บริเวณด้านข้างทั้งสองของทรวงอก มีหน้าที่ช่วยยึดสะบัก ดึงสะบักไปข้างหน้า และข้างๆ โดยที่คำว่า serratus เป็นคำที่ใช้เรียกกล้ามเนื้อที่มีลักษณะเป็นฟันเลื่อย ต่อไปจะเป็นกล้ามเนื้อท้อง หรือ muscle of abdomen ประกอบด้วย กล้ามเนื้อจากชั้นในสุดไปชั้นนอกสุด ได้ดังนี้ 1. กล้ามเนื้อ transversus abdominis เป็นกล้ามเนื้อ ชั้นในสุดของท้อง ที่วางตัวตามแนวขวาง ล้อมรอบตัว เหมือนเข็มขัด มีหน้าที่ช่วยประคองกระดูกซี่โครง และอวัยวะภายในให้มั่นคง รวมทั้งการทรงตัวของลำตัว และรักษาความดัน ภายในช่องท้อง โดยคำว่า transverse เป็นคำที่ใช้เรียกกล้ามเนื้อ ที่มีเส้นใยกล้ามเนื้อ ขวาง หรือตั้งฉากกับแนวกลางของลำตัว ชั้นต่อไปจะเป็นกล้ามเนื้อ rectus abdominis ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่มีลักษณะแบนยาว ทอดตัวเป็นปล้องๆ ขนานกับแนวกลางลำตัว บริเวณกลางหน้าท้อง เป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ด้านหน้าของหน้าท้อง ที่เรียกว่าซิกแพคกล้ามเนื้อนี้มีจุดกำเนิดที่กระดูกหัวเหน่า วางตัวทอดยาวขึ้นด้านบน และไปเกาะที่กระดูกสันอก และกระดูกอ่อนของกระดูกซี่โครง ซี่ที่ 5-7 มีหน้าที่ทำให้เกิดการงอลำตัวมาด้านหน้า ส่วนในภาวะปกติ ถ้าไม่ได้เกร็งมาก จะคอยสร้างสมดุลให้กับกล้ามเนื้อหลังทำให้ร่างกายตั้งตรง เป็นกล้ามเนื้อแกนกลาง กล้ามเนื้อนี้จะถูกห่อหุ้มด้วยเส้นใยเหนียว ที่เป็นจุดบรรจบของกล้ามเนื้อท้องทั้งสองด้าน เป็นแถบกลางลำตัว เรียกว่า linea alba และกล้ามเนื้อจะถูกแยกเป็นส่วนๆ แต่ละส่วนจะมีเส้นใยเหนียวๆ คอยยึดแต่ละส่วนไว้ทำให้ดูเป็นปล้องๆ หรือเห็นเป็นมัดๆ เรียกแถบเส้นใยนี้ว่า tendinous intersection ทั้งสองเส้นนี้ แบ่งกล้ามเนื้อ rectus abdominis ออกเป็น 6 ถึง 10 มัด แล้วแต่บุคคล แต่โดยเฉลี่ยคือ 8 มัด แต่มีเพียง 6 มัดด้านบน ที่เห็นชัดเจน จึงเรียกกันว่า ซิกแพคและที่มาของคำว่า rectus คือ เป็นการตั้งชื่อกล้ามเนื้อ ที่มีเส้นใยกล้ามเนื้อ ตรง หรือขนาน กับแนวกลางของลำตัว ชั้นถัดไป จะเป็นกล้ามเนื้อ internal abdominal oblique ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อท้องชั้นกลาง อยู่ใต้กล้ามเนื้อ external abdominal oblique มีหน้าที่ช่วยกระบังลม ในการหายใจออก สร้างแรงดันภายในช่องท้อง งอลำตัวมาด้านหน้า และหมุนลำตัวไปด้านข้าง โดยชื่อของกล้ามเนื้อนี้ เป็นการตั้งชื่อ ตามหลักการของการตั้งชื่อกล้ามเนื้อ นั่นคือ internal แปลว่า ภายใน Abdominal แปลว่า ท้อง และคำว่า oblique เป็นการเรียกชื่อ กล้ามเนื้อที่มีเส้นใยกล้ามเนื้อเฉียงกับแนวกลางลำตัว ดังนั้นคำว่า internal abdominal oblique muscle ก็หมายถึง กล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณท้อง และมีการวางตัวของเส้นใยกล้ามเนื้ออยู่แนวเฉียงกับแนวกลางลำตัว และอยู่ชั้นใน หรือด้านใน ชั้นถัดไปจะเป็นกล้ามเนื้อ external abdominal oblique เป็นกล้ามเนื้อชั้นที่แข็งแรงที่สุดของกล้ามเนื้อท้องทำหน้าที่ในการสร้างแรงดัน ภายในช่องท้อง งอลำตัวมาด้านหน้า เอียงลำตัวไปด้านข้าง และหมุนลำตัวไปด้านข้าง ช่วยในการหายใจออก และป้องกันอวัยวะภายใน ไม่ให้เป็นอันตราย และชื่อกล้ามเนื้อนี้ก็เช่นกัน เหมือนกับกล้ามเนื้อ internal คือการเรียงตัวของกล้ามเนื้อจะอยู่แนวเฉียง จากแนวกลางลำตัว แต่กล้ามเนื้อนี้จะอยู่ชั้นนอก เลยเรียกว่า external ต่อไปจะเป็นกล้ามเนื้อที่ช่วยในการหายใจ หรือเรียกว่า muscle of respiration ประกอบด้วย กล้ามเนื้อไดอะแฟรม หรือกล้ามเนื้อกระบังลม มีรูปร่างโค้ง คล้ายรูปโดม อยู่ระหว่างช่องอกกับช่องท้อง ถ้ากระบังลมหดตัว โดมของกระบังลมจะแบนลงทำให้ปริมาตรช่องอกเพิ่มขึ้น จะทำให้เกิดการหายใจเข้า แต่ถ้ากระบังลมคลายตัว โดมจะสูงขึ้นทำให้ปริมาตรช่องอกลดลง จะทำให้เกิดการหายใจออก กล้ามเนื้อ external intercostal เป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ระหว่าง ช่องกระดูกซี่โครงทุกช่อง โดยเกาะจากขอบล่างของกระดูกซี่โครงอันบน ลงมายังขอบบนของกระดูกซี่โครงอันล่างของช่องซี่โครงนั้นๆ โดยที่เส้นใยกล้ามเนื้อจะเฉียงไปทางด้านหน้าทำหน้าที่ในการช่วยในการหายใจเข้า โดยการยกกระดูกซี่โครงขึ้นทำให้ช่องอกมีปริมาตรเพิ่มขึ้น กล้ามเนื้อ internal intercostal เป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ระหว่างกระดูกซี่โครง เหมือน external intercostal แต่อยู่ลึกกว่า และเส้นใยของกล้ามเนื้อจะเฉียงไปข้างหลัง มีหน้าที่ช่วยในการหายใจออก โดยการดึงกระดูกซี่โครงลงมาทำให้ช่องอกมีปริมาตรลดลง